ผักคือบ่ได้ขายวะ
จักเขาเจ้าย่านบ่ <laughs>
ขยะซะบ่แม่
เอาไปลวกกินอยู่บ้านอ้วน
ย่านผู้ขาย
ขายผักขายผักโอเค
กล้าซื้อ คนต่างประเทศเตี้ยคนต่างประเทศย่านขายแพงคนเราบ่กล้าซื้อ
โอ้ยเนาะประสบการณ์ การขายผักครั้งแรก ประสบการณ์ขายผักครั้งแรก ตลาดนัดยามเช้าที่บ้านดอนสวรรค์กุดแห่ตำบลกุดแห่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร
ท่านโออันเนี่ยหำบัดเอาอัน ออกมา
นี่เดือนพฤษภาคม25แล้วจ้า 2025พฤษภาคม
บัด มาอีโอกับไปอยู่ ไป คนไป นั่งขายที่บ้านได้
ผักมากมายตลาดเช้าบ้านเฮา
ขายมันแดดนะเราล่าง
โอ้ยมันจะ กินอยู่ เอาไปร้านเสาเด้อร้านเสาหนึ่ง เดี๋ยวให้หนูบุ๋มมาเอาเดี๋ยวสิเอิ้นเนาะร้านมาเอา
มันจะดูยางมากไป
ก็ขี่รถมาเดี๋ยวรถมานี่อยู่